สวัสดีครับทุกท่าน เนื่องจากกับผมนะครับ คือนายพงษ์พิเชษฐ์ เกิดอาการหลอนเกิดขึ้นนะครับผม ลิ้นบ่รับรส <laughs> หูดังบ่ได้กลิ่นนะครับ <laughs> บ่ไหว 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 <laughs> มา กูกลัวเว้ยนะครับ เราก็เลยมาลองเยียะเมนูนี่นะครับ เมนูตำ ตำไปเลยนะครับ ตำโจ๊ะโจ๊ะโซะโซะ <laughs> เผ็ดแถบปอดเลย <laughs> นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใส่พริกหนึ่งหยุ่มนะครับผม ใส่หอมเตียมนะครับผม แล้วก็ใส่เนี่ย มะเขือส้มนะครับ ใส่ไปเลย ใค่ใส่เต้าใดก็ใส่นะครับ แล้วก็บีบมะนาวใส่ไปเลยนะครับ มะนาวใส่สักห้าแก่น กั๋วมันบ่ฮู้รสชาตินะครับผม แล้วก็ใส่ฮ้านะครับผม ใส่น้ำยำนะครับ ใผบ่มีน้ำยำก็ใส่น้ำตาลปี๊บได้เด้อนะครับ แล้วก็น้ำป๋านะครับ กั๋วบ่ฮู้รสนะครับ ต้องจัดหนักๆ นะครับผม โอ้ย <laughs> ลืมน้ำลายบอกกับเฮ้ย <laughs> แล้วก็ตำไปเรื่อยๆ นะครับ มันเข้ากันนะครับ แล้วก็สับมะเขือเทศนะครับ ใจ๊น้อยเดียวนะ พอแก่นมันนะ แก่นไปแก่นแง่วนะครับ <laughs> เสร็จแล้วก็จะมาตำนะครับ โจ๊ะโจ๊ะ ไม่เผ็ดไม่ขาย โจ๊ะโจ๊ะนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม <laughs> มาหาก่อน มาจัดใส่ถ้วยกันดีกว่านะครับผม ดูผ่อสีสันมันเสียก่อน เผ็ดแน่นอน <laughs> จะฮู้รสก่อนนะครับผม มา everybody ยอก อย่างคือ ผมบอกเลย ผมลืมไปซื้อน้ำสีทองผ่องอำไพบ่ได้นะบ่ะ <laughs> ลองผ่อเด้อ
เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ ซื้อไสน้อ ยี่ห้ออิหยัง ปกติละเป็นคนเงียบเงียบ นั่งพับเพียบคือผ้าพับใบ เป็นสาวสไตล์กุลสตรี แต่มื้อนี้ละอดใจบ่อยู่ ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อ คือคักแท้น้อ ติดต่อให้แน่ กามเทพมีลูกศรปากลงกลางใจ สิเฮ็ดจั่งใด ห้ามไว้ก็บ่อยู่ เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอ
ตะวันตกแล้ว ห้องเหน็บแอวแล้วเดินซอย ฝนตกซอยซอย จวนน้องมอยไปส่องกบ อบ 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 อบ
<laughs>
ฟ้าฮ้องคะลึ่งคะลึ่ง เสียงกบเสียงอึ่งดังอยู่อบอบ ฝนตกก๋างต้งก๋างนา เวลาฝนซาปากั๋นส่องกบ จวนมอยเตียวลัดคะนา จวนมอยเตียวลัดคะนา มอยไปส่องป๋า อ้ายไปส่องกบ อบ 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 ตะวันตกแล้ว ฮ้องเหน็บแอวแล้วเดินซอย ฝนตกซอยซอย จวนน้องมอยไปส่องกบ อบ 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 ปากั๋นเตียวลัดคะนา น้องมอยนำหน้าส่องหากับกบ หันกบตบปบตั๋วลายปิ้นคว่ำปิ้นหงายหลังใหญ่ตบปบ น้องมอยเต้าควักคะนา อ้ายโล่นไปหานึกว่าหันกบ ฟั่งเข้าไปจ้วยน้องมอย ฟั่งเข้าไปจ้วยน้องมอย ไปเปียใส่หอยนึกว่าเป๋นกบ อบ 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 ตะวันตกแล้ว ฮ้อง
กราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกันค่ะ ก็กราบเรียนว่าดิฉันเป็นเมนส์ก็เลยอยากกินอะไรที่มันแบบแซ่บๆ นะ วันนี้มีหน่อไม้ค่ะ ไปซื้อมาปอกเองต้มเอง ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ปล่อยให้เย็นนิดนึง แล้วก็ขูดหน่อไม้ให้เป็นฝอยๆ นะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันได้เลย ใส่ข้าวเบือลงไปตำให้แหลกค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่สมุนไพรลงไปตำนะคะ ใยสมุนไพรไอจะขยี้อยู่ให้แหลก ลงไปให้แหลกนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเบือที่แยกลงไปตำรวมด้วย แล้วก็เมนูนี้นะคะ ใส่หมูสามชั้นด้วยค่ะ ยังดีนะคะ ที่ช่วงนี้ดิฉันมีหมูให้กิน เพราะไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยจะอยู่ถึงวันไหน ขนาดไฟเซอร์โมเดอร์นานะคะ ที่ควรเอาไปฉีดให้คนด่านหน้านะคะ แต่ประเทศเราเขาเอาไปฉีดให้คนหน้าด้านแทนน่ะ เออ หนังเลิศ หนังเลิศหนึ่งเดียวในอาเซียนนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากัน เมนูนี้ถ้าเกิดใครมีใบตองก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะหอมกลิ่นใบตองมาก แต่ถ้าไม่มีก็ใช้หม้อเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คอยคนเขาด้วย เดี๋ยวเขาจะติดหม้อ ปิดไฟใส่ลูกโดดเท่านี้ก็พร้อมกินค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ต้องอยู่รอดูระบอบประยุทธ์และพวกล่มจมนะคะ